ความรักดีๆของคุณเมื่อไรจะมาคะ Codependency นะคะ หากคุณปรารถนาความรักที่ดี ความรักที่ดี คนรักที่ดีนะคะ สิ่งที่คุณจะทำก็คือ คุณต้องรักตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างโรแมนติกนะคะ เนี่ยมันเป็นเดี๋ยวสิ่งดีๆ หรือความรักโรแมนติกอาจจะเข้ามาหาคุณเอง เพราะสิ่งที่จะทำให้มันเกิดขึ้นก็คือตัวคุณนะคะ คุณจะเป็นคนดึงดูดเหตุการณ์ต่างๆ คนรักดีๆ แล้วก็สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเองนะคะ คุณคือคนที่จะดึงดูดนะ ความรักจะช้าจะเร็วก็อยู่ที่คุณเลยนะคะ เพราะคุณเป็นตัวแปรสำคัญนะคะ คุณคือต้นเหตุแห่งรักแท้ รักที่โรแมนติกนะ ถ้าคุณทำได้นะคะ เอฟเฟกต์เนี่ยมันจะสะท้อนย้อนกลับมา เป็นความรักดีๆของคุณ อ้าว Engagement ค่ะ อีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานนะ Playfulness เมื่อไหร่รักดีๆของคุณจะเข้ามานะคะ เมื่อไหร่ที่คุณจะเจอความรักดีๆ เมื่อที่คุณรักตัวเอง มีความสุขความโรแมนติกกับตัวเอง ใช้ชีวิตกับตัวเองอย่างยอดเยี่ยมนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเล่นสนุกๆ เมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้คิดมาก เมื่อไหร่ที่คุณมีความเชื่อว่าคุณมีคู่แท้มีรักแท้นะคะ Engagement คือความจริงๆแล้วมันคือการมั่นหมายแหละ การที่ทำให้เป็นเรื่องประจักษ์นะคะ แต่อันนี้ก็มันก็จะหมายความว่าให้คุณประจักษ์ในหัวใจของคุณว่าคุณมีคู่แท้ค่ะ คุณมีคนรักที่คุณคู่ควรรออยู่นะคะ และในระหว่างนี้ก็คือคุณจะต้องมีความสุขกับตัวเอง คุณจะต้องรักอย่างมีความสุข รักตัวเองอย่างมีความสุขเล่นนะคะ อย่าคิดเยอะคิดมาก เหมือนตอนที่เราเป็นเด็กๆอะค่ะ playfulness เนาะ อย่าคิดอะไรเยอะ หรือเผลอไปคิดนะคะ เราก็คิดซะว่ามันก็แค่เป็นสภาวะหนึ่ง สภาวะที่บางคนอาจจะคิดว่าเมื่อไหร่คนรักจะมา ความรักจะมาสักที คนรักดีๆนะคะ อยากจะให้มา ฉะนั้นอย่าไปกังวลตรงนี้ค่ะ ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขนะ แล้วก็เชื่อมั่นเชื่อใจ แล้วสิ่งนี้นะคะ จะเป็นแรงดึงดูด เพราะว่า addiction are affecting your romantic life นะคะ เห็นไหม ยิ่งคุณทำให้ตัวเองมีความสุขมากเท่าไหร่ เอฟเฟกต์ตัวนี้จะสะท้อนย้อนกลับมาที่ตัวของคุณ จะช้าจะเร็ว คุณคือตัวเร่งปฏิกิริยา คุณคือคนที่เร่งความรักดีๆ คนรักที่ดี คู่ที่ดีมาสู่ตัวคุณเองนะคะ คุณคือเหตุปัจจัยที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นไม่ว่าจะช้าหรือเร็วนะคะ ขอให้คุณมีความสุข ขอให้คุณรู้คุณค่าในตัวเองใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันแล้ว คนนั้นของคุณจะมาตามใจคุณปรารถนาเลยค่ะ จะช้าจะเร็วคืออยู่ที่คุณสามารถเร่งได้นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมาตามเวลาที่เหมาะสมนั่นแหละนะคะ ขอให้คุณทำตัวสบายๆ ทำใจสบายๆ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะคะ บางทีเขาอาจจะมาตอนเราเผลอๆก็ได้ มาตอนที่เราไม่ได้คิดอะไรมากมายแล้วก็ได้ playfulness นะคะ ทำงานไปใช้ชีวิตไปมีความสุขไปเนี่ย เผลอๆมีการเข้ามาแบบเราไม่ทันตั้งตัว
นะคะ
เรามาดูพลังงานกันนะคะ โอ้โห พลังงานใต้ไพ่ค่ะ พลังงานใต้ไพ่ soulmate เห็นไหม โอ้โห คุณจะดึงดูดคู่รักแท้ คนรักแท้ คนรักที่เคยมีบุญมีสัมพันธ์ที่ดีกันมาก่อนนะคะ เคยร่วมบุญร่วมกุศลกันมาแต่ปางก่อนเนาะ soulmate เป็นคนที่จะเข้ามาส่งเสริมคุณดูแลคุณ และคุณกับเขาเนี่ยจะดูแลซึ่งกันและกัน เยียวยาชีวิต เยียวยาความรักเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ดูสิ หรือบางคนในช่วงนี้ที่คบกันแล้วยังความสัมพันธ์ยังไม่ก้าวหน้านะคะ จะมีการตกลงมั่นหมาย นะคะ มั่นหมายแต่งงานหรือมีการพูดคุยกัน การพัฒนาสถานะกันจนได้อยู่ร่วมกันจนบางคนอาจจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ได้นะ แต่ว่า จะได้พบเจอ soulmate โดยเร็วพลันนะคะ ตามเวลาแหละ แล้วคุณจะมีความสุขมากๆ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขมากๆค่ะ เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่า เขาเป็นได้ทุกอย่าง เป็นพ่อ เป็นแม่ คือความรู้สึกอบอุ่นนะคะ อบอุ่นเหมือนพ่อ เหมือนแม่ เหมือนพี่ เหมือนน้อง หรือแม้กระทั่งเพื่อนเล่นนะคะ เป็นได้หมดเลย ไม่ว่าเขาหรือเธอจะอายุเท่าไหร่นะคะ คุณจะเข้ากันได้ดีมากๆ soulmate นะคะ โอ้โห จะเข้ากันได้ดี รักกัน ดูแลกันดีมากๆ ก็ขอให้คุณน้อมรับพลังงานนี้เป็นของคุณไปเลยนะคะ ถ้าคุณอยากจะให้สิ่งนี้เกิดขึ้นโดยเร็ว น้อมรับพลังงาน แล้วก็ส่งพลังงานนี้ไปสู่จักรวาล ไปสู่ ชั้นบรรยากาศนะคะ ให้มันสั่นสะเทือน และส่งคนนี้นะคะ สั่นสะเทือนไปให้ถึง soulmate ไปให้ถึงคู่รักคนรักของคุณเลยนะคะ แล้วเขาจะได้รับรู้ ความรู้สึก ได้รับรู้แล้วก็สัมผัสถึงเสียงของคุณได้ และอีกไม่นานคุณจะได้พบเจอกันค่ะ